สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ ตอนนี้นะคะ ตีกับพ่อใหญ่จะไปส่งเด็กน้อยอยู่โรงเรียนจ้ะ แล้วก็จะพ่อใหญ่เลยไปเบิ่งผักกูดป่าที่ตีเคยพาพี่น้องไปเก็บประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเนาะ นะคะ ที่ว่าได้หลายนะจ๊ะ ไปเบิ่งว่าเพิ่นหิมะละลายไปละไปเนาะจ้ะเนาะ อากาศร้อนมานิดหน่อย ไปจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ ตีมาฮอดป่าผักกูดแล้วจ้ะ ข้างหลังนี่ มีแต่ผักกูดเลยจ้ะ แล้วก็บ่แม่นแค่ตรงนี้นะคะ อีกด้านข้างก็มีคือกันจ้ะเนาะ แล้วก็ข้างล่างไปตรงนู้นนะคะ แม่นแต่ผักกูดทั้งนั้นเลยจ้ะ คือมันหลายแฮงเนาะ นี่ค่ะ พอดีเลยจ้ะ ตีมีไซส์ ไผมักไซส์ยาวก็เก็บไซส์ยาว ไผมักไซส์สั้นก็เก็บไซส์สั้น คือมื้อนี้มีหลายไซส์จ้ะ สะออนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งค่ะ พอดีตีมาส่งลูกเนาะจ้ะ ตีก็เลยมาเก็บนำ เพราะมื้ออื่นมันสิฝนตกนะคะ ตีก็เลือกเอาไซส์ที่เฮามักกินนี่ล่ะจ้ะ ตีบ่ได้มาเก็บ ปีที่แล้วก็บ่ได้มาเก็บค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานเนาะ อันนี้เป็นใบเก่าของเพิ่นจากปีที่แล้วจ้ะ อวบคักจ้ะ กอหนึ่งก็เลือกเอาเก็บเอาจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันหลาย เก็บเอาไปสู่ยอดก็บ่ไหวดอกจ้ะ ที่จะหาหม่องที่มันอ่อนๆดีกว่าเนาะ เอาไซส์ที่เราต้องการดีกว่า ไปข้างล่างดีกว่าจ้ะ ข้างเทิง ข้างเทิงไซส์เพิ่นเริ่มอันนี้ละ ผู้ใดมักกินไส้ใดก็เก็บไส้นั้นเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วแต่ความชอบเนาะ ตีก็สิเว้าประจำเนาะค่ะ ว่าตีเป็นคนที่มักกินไส้แบบว่าน้อยๆแหน่จักหน่อยจ้ะ ตรงนี้นะคะ หิมะละลายไปนำก้นเนาะ มันก็ยังสิมียอดน้อยๆให้เฮาได้เก็บกินอยู่จ้ะ เห็นบ่ หม่องใดที่ละลายไปนำก้นก็ยังมีเหลือให้เก็บหลายจ้ะ นี่จ้ะ เก็บเอา ไส้ที่เฮามักนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องว่าเก็บเอาไส้ยาวๆเนี่ย เฮาก็สิให้เพิ่นถิ่มให้เพิ่นออกสปอร์นะคะ ให้เพิ่นเหลือใบไว้นำเนาะ เพราะว่ามันกอหนึ่งมันก็มีหลายก้านจ้ะพี่น้อง ก็บ่ต้องเก็บเอาหมดดอกเนาะ แต่ว่าทางอื่นเพิ่นบ่ค่อยมีนะคะ ตีก็เข้าใจเพิ่นอยู่เด้ เพราะว่าเพิ่นเห็นเพิ่นก็สะออนนำเนาะ ที่เพิ่นมีน้อยนะจ๊ะ บ้านตีมีหลายแหม จักตีสิว่าจั่งใด พุ้นค่ะ เต็มอยู่ มีแต่ไส้งามๆจ้ะ เนี่ย อันนี้มันก็ขึ้นมาอยู่จ้ะ แต่ว่ามันก็สิมี เคิ่นอีหยังล่ะ มียอดสุดท้ายของเพิ่นน่ะนะจ้ะ เห็นบ่ มันหลายอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นก็เสียดายนำเนาะ ที่เข้าใจอยู่เด้อจ้ะ ถ้าแม่นบ้านตีมันบ่มีหลายจั่งซี้เนาะจ้ะ ตีไปทางอื่นเพิ่นตีก็สิเสียดายคือกันจ้ะ เห็นคนอื่นเพิ่นเก็บเนาะ แต่ว่ามันหลายนั่นนะ แล้วก็เฮาก็ปล่อยให้เพิ่นสร้างสปอร์ของเพิ่นไปนำจ้ะ นี่เห็นบ่ พวกพี่น้องถามมาว่าเบิ่งจั่งใดนี่จ้ะ ถ้าไปแนมไปเห็นอันนี้เจอเคออยู่จั่งซี้ค่ะ แม่นเลยจ้ะ อันนี้ละกินได้เนาะค่ะ แต่ถ้าแม่นเฮาสังเกตบ่ทันเป็นเนาะ อันนี้ก็สปอร์เพิ่นจ้ะ ตีก็สิเว้ารู้แต่เรื่องอันนี้ละเนาะ ก็อยากอธิบายให้พี่น้องที่ว่าเก็บผักกูดใหม่ๆเนาะ ที่เพิ่นแบบว่ากำลังศึกษาอยู่น่าจะให้ข้อจุดสังเกตให้วิธีเบิ่งเนาะ อันนี้จ้ะ เดี๋ยวมื้อใดถามป้าก้อยก่อน ถ้าเกิดว่าลาวอยากมานำนะคะ ปั่นจักรยานกันมาสองคนก็ได้ค่ะ บัดนี้ตี้มาเบิ่งซื่อๆ เพราะว่าตี้เว้ากับพ่อใหญ่เนาะว่าผักกูดป่านั้นมันออกแล้วล่ะ ตี้ว่าเธอพาฉันไปเบิ่งแหน่ พ่อใหญ่ว่ามันบ่ทันได้ออกดอกว่าซั่นว่า หิมะบ่ทันได้ละลายว่าซั่น ที่ไหนได้ ละลายแล้ว เพราะว่าลาวมากับลูกลาวมื้อนั้น ลาวมาเห็นแล้วว่า ยังไม่ละลายเพิ่นว่า โอ้ย มีแต่ป่าผักกูด ตี้หันให้เบิ่งเนาะ พุ้นนะคะ ผักกูดแล้วก็ป่าไอ้ผักอันนี้ค่ะ ผักนอกนั่นนะคะ ผักใบบัวบกเนาะ บ้านตี้อะค่ะ คนไทยอยู่บ่หลาย บัดทีนี้ สิว่าจั่งใด บางคนเพิ่นก็กินแบบว่า บ่ได้แบบว่า อันนี้ กินบ่เป็นน่ะนะ นะคะ เพิ่นบ่เคยกิน เพิ่นก็บ่เก็บไปกินจั่งซี้นะจ๊ะ ตี้ก็จะเก็บไปให้เฉพาะพี่ที่เพิ่นกินเนาะ เก็บไปให้เจ้าของนำค่ะ แบ่งพี่เพิ่นกินนำจ้ะ จัดการจั่งซี้ติโอเคอยู่จ้ะพี่น้อง ก้านยาวตี้ก็เลือกเก็บจ้ะ โอ้ย ไปแต่ไสก็มีแต่ผักกูด เห็นบ่ เก็บแป๊บเดียวจ้ะ พี่น้องว่าถ้าเก็บดนๆ เนี่ย เก็บแป๊บเดียวก็ไปแล้วว่าซั่นว่า อันนี้ ที่เก็บไปตี้ก็ต้องไปถนอมอาหารไว้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตี้เฮ็ดหลายอย่างเนาะจ้ะ มื้อหนึ่งเนาะ จะว่าสิเลี้ยงไก่เลี้ยงลูกนะคะ ทำความสะอาดบงอาดบ้านจ้ะ เฮ็ดคลิป ตัดต่อคลิป ตอบคอมเมนต์พี่น้องอีก อันนี้ไส้นี่กำลังดองแซ่บค่ะ ที่ตี้เอาเก็บไปดองเนาะค่ะ นี่ มันกำลังกรอบ ดองแซ่บนะคะ ไส้นี่ ดองสามรส นั่นนะ เพราะว่าผักที่เฮาเก็บไปเนี่ยค่ะ เฮาต้องถนอมเพิ่นเด้อจ้ะ แต่แม่นเฮาเก็บไปแล้วเฮาก็ต้องไปเฮ็ดเพิ่นเนาะ ถนอมไว้ ต้มแช่คงแช่แข็งไว้จ้ะ ตี้ก็ได้เฮ็ดหลายอย่าง มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็เอาแค่ที่เฮาเฮ็ดไหวนี่ล่ะ แต่มื้อหนึ่งนะคะ ตี้ก็บ่ได้เฮ็ดแค่คลิปเดียวเนาะ บางเทื่อตี้ก็ไปเลาะอย่างอื่นนำจ้ะ เนี่ย ปกติตี้จะเริ่มเก็บไส้นี่ อันตอนหิมะละลายเนาะจ้ะ ตี้จะเริ่มเก็บไส้นี่แล้วเด้ บัดทีนี้ ปีนี้บ้านตี้นะคะ เพิ่นไปเร็ว เพิ่นออกเร็วเนาะค่ะ แล้วตี้ก็บ่ได้มีเวลาไปเลาะเนาะ เพราะพ่อใหญ่บ่สบายจั่งซี้ค่ะ เฮาก็ไปเลาะยากแหน่ บ่มีคนพาไปแหน่ แล้วก็ถ้าแม่นเฮาไปเอง เฮาก็บ่มีไผเบิ่งเด็กน้อยจั่งซี้ค่ะ ช่วงพ่อใหญ่ลาวไปหาหมงหาหมอเนาะ ก็ไปเบิ่งช้า บัดทีนี้มันยาว ปกติตี้จะจอบเก็บคือหยังนี่จ้ะ ได้กินแต่ก่อนหมู่พุ้นเด้ บางปีก็ได้ อุ๊ย ตะกร้าร่วง ตะกร้าร่วง เดี๋ยวตี้เก็บเต็มตะกร้าแล้วตี้จะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อจ้ะ ว่าตรงนี้มันหลายส่ำใดเนาะ นี่ค่ะ เนี่ย เห็นบ่ ตะกร้านี่ได้หลายเด้นี่พี่น้อง บ่แม่นได้น้อยเด้อจ้ะ พ่อใหญ่ลาวกลับรถมาแล้ว แสดงว่าตี้บ่ ก็จะย่างไปถ่ายตรงพุ้นบ่ให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ดอกค่ะ เพิ่นเอารถมาทางนี้แล้วแหม มัน บางเทื่อมันก็หยุดมือบ่ได้เนาะ บางเทื่อก็เก็บเพลินไปคือกันล่ะจ้ะ แต่ก็หยุดใจเจ้าของไว้อยู่ บางเทื่อก็หยุดใจเจ้าของไว้อยู่ จะกระลาวพอดๆคือกันละจ้ะ ลืมโตเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ล่ะคะ กล้องติคือบ่โฟกัส กล้องตีเป็นลายๆ เป็นเบลอๆไปเลย มาตรงนี้บ้างจ้ะ เก็บตรงนี้ก็ออกไปเลยจ้ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ใบบัวบก งามงามเด้ ตรงนี้ มันชื้นเนาะ ตรงนี้นะคะ มันก็เลยงามเนาะ ดอกไม้ก็งาม แต่ว่า ตีบ่ได้เก็บใบบัวบกไปกินดอกจ้ะ บ่ ตรงนี้ก็ยาวแล้ว เห็นบ่ ยาวไวคัก เดี๋ยวมื้อใหม่มาใหม่จ้ะพี่น้อง เอาไปแค่เฮาถนอมแต่ละครั้งก่อนจ้ะ โอ้ย เก็บส่ำนี้ก็เมื่อยเด้นี่ ทั้งมันทั้งเมื่อย เก็บไปตะกร้าก็ร่วงไปนำจ้ะ หลายคนมันก็สิคิดหมั่นไส้ตีเด้เนาะ ไส้งามๆก็บ่เก็บไปกิน มันก็สิว่า อย่าว่ากันเถอะค่ะเนาะ ความชอบมันไผมันจ้ะ ความชอบขึ้นอยู่กับคนกิน ตีเก็บขึ้นได้นี่จ้ะ เก็บไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ออกถนนเลย ตีว่าตีจะพอแล้วล่ะ เนาะค่ะ โอ้ย สวย สวยหลาย นี่ คลิปบ่ยาวก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะ เพราะว่าตีก็เอาเท่าที่ตีไปทำความสะอาดแล้วก็ถนอมไว้แต่ละครั้งนี่ล่ะจ้ะ แล้วเราค่อยไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อเนาะ ผักก็ยังบ่ได้ลงจ้ะพี่น้องเอ้ย โอเคค่ะ เนี่ย เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยจ้ะ ฝั่งทางพุ้นก็มีจ้ะพี่น้อง พุ้นค่ะ ทุกปีตีก็เก็บฝั่งทางพี้แน่ ฝั่งทางพี้แน่จ้ะ เดี๋ยวตีซูมให้เบิ่งเนาะ พุ้นน่ะ แม่นแต่ป่าผักกูดเด้อจ้ะ แล้วยาวไปพุ้น ทางบ้านพักร้อนตีพุ้นจ้ะ แม่นเมิดจ้ะ บอกอีกก่อนจ้ะ อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้เฮาบ่กินเนาะค่ะ มันมีขนแบบนี้ แล้วก็ลักษณะกอมันจะใหญ่กว่ากอผักกูดค่ะ กอผักกูดมันจะขึ้นแบบว่าเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็จุดสังเกตเนาะ นี่ค่ะ นี่ล่ะ แต่ว่าอันใดที่เป็นอันที่ว่าเพิ่นเพิ่งจะออกใหม่เนาะจ้ะ เพิ่นจะบ่มีก้านอันนี้เด้อค่ะ คือว่าเพิ่นยังบ่ได้พร้อมขยายพันธุ์เนาะ มันจะบ่มีก้านนี่จ้ะ อันซุมนี่ที่ว่าเพิ่นมีก้านน้ำตาลเนี่ย คือกอเพิ่นอายุหลายปีแล้วนะคะ เพิ่นก็เลยมีก้านสีน้ำตาลเนาะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ล่ะค่ะ เนี่ย แต่ว่าที่เห็นกอนี่ ขอแหน่เด้อจ้ะ นั่น เห็นบ่ พุ้นจ้ะ ปะ กลับบ้านได้ค่ะที่นี่ นี่จ้าพี่น้อง ตีได้มาแล้ว เต็มตะกร้าอัดยัดเลยจ้ะ นี่ ตะกร้านี่ได้หลายเลยจ้ะ บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ตีกับพาพี่น้องมาเก็บผักกูดนะคะ ตามคำเรียกร้องที่พี่น้องยังจำได้นะคะ หม่องนี้ที่ตีเคยพามาเก็บเนาะค่ะ ก็ถามไถ่กันเข้ามาอยู่เนาะว่าอยากให้น้องตีพามาเก็บป่านี้นะจ๊ะ ตีก็พามาเด้อค่ะ นะคะ แล้วก็ตีก็เก็บเอาแค่เจ้าของไปทำความสะอาดแล้วก็ถนอมอาหารไว้นะคะ แต่ละครั้งเนาะ เฮาหมดแล้วเฮาไปเก็บเอาใหม่ค่ะนะคะ กะที่จริงแล้วตีพาพี่น้องมาเก็บได้ทุกมื้อเลยจ้ะ เพราะว่ามันบ่ได้ไกลจากบ้านเฮาเนาะนะคะ แต่ว่าเฮาก็เก็บเอาแค่ที่ว่าเฮาจะกินแต่ละปีเนาะค่ะ คือแบบว่าเฮาพอแล้วถนอม คิดว่าพอแล้วนะคะ ในการถนอมของเฮาเนาะ ก็คือหยุดเก็บเลยจ้ะ จะบ่เก็บต่อนะจ้ะ ถ้ามันเก็บก็เก็บไปแค่กินนิดๆหน่อยๆจ้ะ แต่ว่าจะบ่ได้เก็บไปหลายเนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็ฝากพี่น้องไว้นะคะเนาะ ก็เข้าใจตีนำเด้อจ้ะเด้อ บางเทื่อนะคะ ตีตัวคนเดียวเนาะ เฮ็ดงานหลายๆอย่างจ้ะ ทั้งเลี้ยงลูก ทั้งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะจ้ะ เลี้ยงไก่ ทำสวนเนาะจ้ะ บางเทื่อผักที่เฮาเก็บไป เฮาต้องรับผิดชอบเพิ่นนำเนาะ ต้องเอาไปเฮ็ดกิน แล้วนั่นก็ต้องถนอมอาหารไว้เลยจ้ะนะคะ เฮาจะได้เฮ็ดอย่างอื่นต่อเนาะ โอเคค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ตีขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาคอยเป็นกำลังใจ แล้วก็คอยถามข่าวถามคราวกันอยู่ตลอดเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วจ้า คลิปนี้นะคะ ตีลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ นี่ค่ะ ผักกูดที่เฮาเก็บมาเนาะจ้ะ ได้หลายเด้อนี่จ้ะ อันนี้เฮ็ดไปแล้วครึ่งหนึ่ง เหลืออีกหน่อยหนึ่งจ้ะ ยังบ่ได้แล้วเนาะ แต่ซุมนั้นติ๊กจะเอาไว้แช่ตู้เย็นไว้ถ้ากินสดๆ จ้ะ ซุมนี้ติ๊กจะต้มแช่แข็งจ้ะเนาะ นี่ติ๊กก็ทำความสะอาดเนาะค่ะ แกะเอาอันพวกที่อยู่ขอบๆ เพิ่นออกจ้ะ แล้วเฮาก็หั่นเป็นชิ้นที่เฮาแบบต้องการเนาะ นะคะ แล้วเฮาก็จะเอาไปลวกจ้ะ ลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นแล้วก็แช่แข็งเลยเนาะ จ้า ตั้งน้ำเนาะค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนำเนาะ โอเคค่ะ น้ำเดือดแล้วเฮาก็ผักลงไปเลยจ้า เบิดบ่เนาะเนาะ ได้พี่น้องเอ้ย หลายคักจ้ะ โพดโพอีหลีค่ะ จริงๆ น่าจะแบ่งสอง ติ๊กก็ใช้เวลาต้มไปประมาณ 5 นาทีเนาะจ้ะเนาะ แต่พยายามกดลงจังซี่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวข้างบนเพิ่นจะเป็นสีน้ำตาลเนาะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นลงน้ำบ่ถึงเพิ่นจ้ะ แล้วก็ติ๊กก็พอได้ 5 นาทีแล้วเนาะจ้ะ ติ๊กก็จะเอาไปน็อกน้ำเย็นเนาะจ้ะ แล้วก็จะแพ็คใส่ถุงเนาะ นี่ค่ะ ติ๊กคิดว่าติ๊กน่าจะรอบนี้ ถนอมรอบนี้ติ๊กคงจะพอแล้วจ้ะเนาะ ถ้าแม่นเก็บรอบหน้าคงเก็บมาแค่มากินเล็กๆ น้อยๆ เนาะจ้ะ เพราะว่าไอ้ถนอมตีคงจะพอแล้วค่ะ สำหรับตีกินแต่ละปีเนาะ ถนอมหลายก็กินบ่หมดจ้ะ มันก็สิกลายเป็นอันอิหยังก็ไอ้อยู่ในตู้เฮาอีก แบบว่าเฮาจะบ่มีหม่องแช่นะจ้ะ พยายามกดลง ว่าตี ปีนี้ตีถนอมสองอย่างเนาะจ้ะ แค่ผักกาดขมนะคะ แล้วก็ผักกูดแค่นี้ละจ้ะ สองอย่างเนาะ อย่างอื่นก็บ่ได้ถนอมจ้ะ อย่างอื่นก็เก็บมากินซื่อๆ แล้วก็พอค่ะ ผักบุ้งก็หลายจ้ะ แต่ว่าก็บ่เก็บ เพราะว่าเฮา มันคิดเมนูบ่ออกนะจ้ะ ผักกงผักกุ่มที่เพิ่นว่าอันอิหยังก็ดอกแมเปิลนะจ้ะ ตีก็เห็นหลายหลาย แต่ว่าตีบ่เก็บจ้ะ ตีเคยซิมเทื่อหนึ่งตีบ่มักเนาะ ตีก็เลยบ่เก็บมาอีกจ้ะ อันใดที่ตีมักกินตีก็จะเก็บหลายแน่เนาะจ้ะ อันใดที่ตีบ่มักตีก็ซิมเทื่อหนึ่งสองเทื่อตีก็พอจ้ะ ผักกุ่มซิมไปเทื่อเดียวบ่เอาเลยจ้ะ แต่อยากซิมอันเนี้ย อยากซิมไอ้ผักเสี้ยนฝรั่งเนาะ บ้านตีบ่มีจ้ะ โอเคค่ะ ตีก็ต้มเอาประมาณนี้จ้ะเนาะ แล้วตีก็จะไปน็อกน้ำเย็นก่อนค่ะ ก่อนจะมาแพ็คเนาะ โอเคแล้วจ้ะ ได้ละ ปิดไฟก่อนจ้า นี่ค่ะ เฮาก็น็อกน้ำเย็นมาแล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่เนาะ แล้วตีก็จะมาแพ็คใส่ถุง ตีก็จะมาห่อให้เบิ่งจักถุงสองถุงเนาะจ้ะ ยังดอก กลัวคลิปมันยาวจ้ะ ตีก็จะไปรวมกันกับคลิปอันที่เฮาเก็บมาพุ้นละจ้ะ นี่ค่ะ ตีก็จะห่อประมาณหนึ่งครั้งที่เรากินเนาะจ้ะ เฮ็ดกับข้าว เฮากะเอาว่าเฮาเฮ็ดกับข้าวคาบหนึ่งเฮาเฮ็ดส่ำใดเนาะ เฮากะแพ็คส่ำนั้นเนาะจ้ะ คาบหนึ่งนะคะ ตีผัด ตีแกง ตียำกะประมาณนี้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรอบหน้าแม่นตีไปเก็บนะคะ ตีก็จะเก็บเอาแค่มากินเด้อจ้ะพี่น้อง จะบ่ได้เก็บจนแบบว่าเอามาหลายเนาะ เอามาผัดจักคาบสองคาบจั่งซี้เนาะจ้ะ แต่ว่าสิบ่ได้เอามาแบบว่าถนอมแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาส่ำนี้เฮาก็กินมาหมดแล้วจ้ะ สำหรับตีเนาะ สำหรับครอบครัวตีเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาต้อง ตู้แช่เฮาต้องมี ต้องแช่อย่างอื่นนำเนาะจ้ะ เดี๋ยวเก็บ ช่วงเก็บฮงเก็บเห็ด ผักกูดเนี่ยค่ะ เฮาเก็บมาส่ำใดเนาะ มันก็ลวกแล้วมันก็บ่ยุบจ้ะ มันก็อยู่คือเก่าเนาะ มันบ่แม่นผักโขมค่ะ ผักโขมเก็บมา มันก็สิยุบ ผักกูดนะคะ มันจะบ่ค่อยยุบ บ่ยุบเลยแหละ เก็บมาส่ำใดก็ได้ส่ำนั้น ปริมาณส่ำนั้นเนาะ กินลงไปค่ะ แล้วก็สิต้องเป็นผักเจ้าของอีกเนาะ ปีนี้ปลูกผักหลายเนาะค่ะ ก็สิเก็บพวกคะนงคะน้าแช่ไว้ถ้ากินคือกันจ้ะ บ่แม่นแต่อันนี้เนาะ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตีก็สิขออนุญาตแพ็คไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ตีก็ลวกประมาณ 5 นาทีค่ะ ก็ไผจะลวกโดนกว่านี้ก็ได้ หรือลวกอันนาทีน้อยกว่านี้ก็ได้เนาะ ยามเฮาเฮ็ดกับข้าวเฮาก็เอามาอันอีกใหม่ เฮ็ดสุกปรุงสุกอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า เดี๋ยวคลิปมันยาวจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ